สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆ จักสิงามบ่งามเนี่ย ไปก่อนบ๊ายบาย บ่สบายนอนเพิ่งตื่น เอาอาจารย์ธนโชติก็ได้เวลาลงหน้าจอเพิ่นส่งมาให้แต่ว่านนี่ล่ะค่ะ ก็ลงตามลำดับเนาะค่ะเนาะ ลงตามลำดับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ด้วยโดยการกดไลค์ไม่ว่าทั้ง ช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ เพจจริงก็คือเจ๊แดงหวยคนเดิม เจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆเพจจริงเนาะ แต่ว่า ช่องจริงๆเจ๊แดงค่ะ คนติดตามแสนสามเนาะแสนสามเจ็ดพัน นะคะช่องจริงคนติดตามแสนสามเจ็ดพันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ขอบคุณนะคะที่ดูเจ๊แดงจนจบค่ะ สนับสนุนเจ๊แดงโดยดูคลิปจนจบบ่ลัดเครื่องลัดกลางบ่หลุดบ่หยังเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เดี๋ยวจะมาขายกันก่อน ห่วงแต่ขายเลขเจ๊แดงติ เลขสิออกแล้วนี่ค่ะ คือข้างบนค่ะ งวดที่แล้วนะคะเนาะ งวดที่แล้วนะคะ อ๋อร่วมทำบุญบูชาครูด้วยได้อ๋อเพิ่นถือเลข เพิ่นขายทำบุญบูชาครูเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ถ้าถ้าออกนะนะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าแคปตอนอัน ให้ให้งวดมื้อนี้เนาะให้งวดสามสิบเดี๋ยว อันนี้งวดเก่าอยู่อยากให้เบิ่งข้อมูลเก่า นะคะ เสียค่าน้ำค่าครูให้เพิ่นซั้นเพิ่นก็บ่อยากส่งให้เจ๊แดง เนาะ บ่อยากส่งให้เจ๊แดงบ่ได้ค่าน้ำค่าครูเพิ่น ถ้าหวยเข้าหวยแม่นถูกนำเพิ่นก็ไคอยู่ เจ๊แดงก็เบิ่งซื่อๆเดะแต่ว่ายามถูกก็ให้เพิ่นทำบุญนำเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่า มันซื้อเบิดแล้วนะคะ ถ้าตรงกับเลขเพิ่นเออก็โอเคถูก แต่ว่างวดนี้สิตรงกับเลขเพิ่นบ่ซื้อไว้แล้วหาบกระบุงแล้ว ฮอดมื้อมาใกล้มื้อมาบ่ได้มีตัวซื้อแล้วก็อย่างนี้ล่ะมาช้ากว่าเขา มาช้ากว่าเขาก็ อันนี้คือล่างเนาะค่ะเนาะ มาช้ากว่าเขาย่อมสิมีปลาสร้อยปลาซิว ถ้ามาก่อนนี่เขาเจ้าซื้อไว้ก่อนหนักๆนี่ก็อาจสิได้เงินหลายเด้อค่ะ ถ้ามาทีหลังนี่เขาเจ้าซื้อเบิดแล้ว ซื้อกันเบิดแล้ว บัดนี้พอมาเจอซื้อของคุณเนี่ยมันซื้อได้น้อยนิดเดียวเลขมันอั้นมันอะไรไปหมดแล้ว มันเนาะมันก็สิได้ ค่าครูน้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาถ้ามาต้นๆนี่โอ้ยเน้นซื้อเลยมักตัวใดเลือกซื้อเน้นซื้อหรือซื้อไว้หมดนี้เนาะค่ะเนาะ มาแล้วค่ะมาแล้ว มาแล้วค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย แล้วก็ฟังเจ๊แดงเว้า วิ่งสี่ล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งสามกับห้าครึ่งล้าน บ่แน่อาจสิสี่สาม อ๋อ เพิ่นเอาตัวเด่นมาใส่กัน มิน่าละสามมาจากไหน เพิ่นเอาตัวรองมาใส่สี่สาม สี่ห้าเนาะค่ะเนาะ อ่า แล้วก็ครึ่งล้านนี่นะ สามกับห้าครึ่งล้าน เพิ่นเลยมาจับใส่สี่สามสี่ห้า เพราะว่าเคยออกงวดที่แล้วเนี่ย เคยออก นี่ค่ะเนาะ วิ่ง วิ่งสอง อ๋อ เพิ่นมาจับแปดห้า วิ่งสองบ่ถูกกับหกกับเจ็ด ข้างล่างบ่ถูกแต่เพิ่นจับคู่ถูกเนาะ แต่ว่าข้างบนน่ะ ข้างบนน่ะเจ็ด เพิ่นเลยจับเจ็ดห้าเจ็ดหกบ่ เจ็ดห้าเจ็ดหก ก็มาจับเจ็ดหนึ่งเนาะ เอาวันนี้ก็มีสี่สอง สองเจ็ด สองห้า คือตัวรองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กันสามห้า สามสี่หก แปดเก้า อันนี้สามห้า สามห้ามาจับใส่ สี่ ถ้าสี่มาก็สี่หก แปดเก้านี่มาจากไส บ่มีข้อมูลนะ แล้วก็เด่นสี่สาม อ่า ก็มานำกัน สี่ห้ามานำกัน ถ้ามาสี่ก็สี่เจ็ด อ่า สี่สองค่ะ สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่สอง ถ้าสองมาก็สองเจ็ด สองห้า อ๋อ จับสามห้า มันเป็นอ่อน อ่อนกำลังเนาะ กัน สี่หกก็อ่อนกำลังบ่ แปดเก้าก็อ่อนกำลัง เลขนำ นำเลขสี่หกแปดไปใส่เป็นหลัก สี่หกแปด ร้อยจะถูกสามตัวตรง อ๋อ หลักร้อย หลักร้อยสี่หกแปด ไปใส่เป็นหลักร้อยจะถูกสามตัวตรง ทำบุญบูชาครูที่ธนาคารไทยพาณิชย์ หนึ่งแปดหก สองหนึ่งหนึ่ง ห้าแปดสามห้า ค่ะ เพิ่นได้รับดูดวงลงหน้าหน้าทองเสริมบารมี อาจารย์มหาโชติ มีเบอร์โทรได้เลยค่ะ เบอร์โทรแคปหน้าจอไว้เลย สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่สอง สองเจ็ด สองห้า สามห้า สี่หก แปด เก้า นี่คือบนค่ะ ล่างแม่นขั้นเทพ วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้างล่างไม่มีสี่เด้อค่ะ ข้างล่างไม่มีสี่ ผู้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักยิ่ง ยิ่งให้ยิ่งได้บุญ อ้าว ต่างคนต่างให้ มีบุญหนุนจุนค้ำจุนกันเนาะ ท่านใดอยากมีโชคลาภโทรมาเปิดดวง ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดา วิ่งสี่ล้านเปอร์เซ็นต์รองสามกับห้า ห้าแสนเนาะสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดตัวเด่นนะ ตัวรองสี่สองสองเจ็ดสองห้า กันสามห้าสี่หกแปดเก้า ล่างวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์เด่นสามหนึ่งห้าสามสามเจ็ด ล่องห้าเก้าสามเก้าห้าสองกันเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ อ่ะ น่าลิ้มลองจับตามองอยู่ข้างบนนั่นแหละ เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊แดงจะมาวิเคราะห์หวยให้ฟังว่าเจ๊แดงชอบตัวใดนะคะเน้นตัวใดเป็นหยังจังมักจังชอบอ่า ผมจะมาวิเคราะห์อาจารย์แต่ละท่าน เนาะมาตัวใดล่ะก็เจ๊แดงจะวิเคราะห์ให้ว่าสิได้ถูกตัวใดงวดก่อนเจ๊แดงวิเคราะห์ว่าต้องมาหาเจ็ดถ้ามาตามสูตรเซียนต่างๆนะต้องมาห้าเจ็ดก็มาจริงๆเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเขาจะไม่มา แต่งวดนี้วิเคราะห์ว่าจังไดค่ะ โอ้ย ตั้งบ่อยู่แต่ว่าเบิ่งไปแล้วเนาะเอาครีมครีมครีมบัดนี้จัดโปรลดราคาจะเบิดเวลาแล้วค่ะ ใกล้จะหมดเวลาลงแล้วนะคะอันนี้ทากลางคืนค่ะปรับสภาพผิวหน้าให้นุ่มชุ่มชื่นให้หน้าอ่อนกว่าวัยให้หน้านุ่มหน้า เออแลดูเด็กลงนะคะเพราะว่าปรับสภาพหน้าเฮาให้ดีขึ้นแล้ว ผิวเหมือนก้นเด็กนะคะนี่ ครีมกลางวันค่ะครีมกลางวันนะคะ ครีมกลางวันเนื้อครีมใส่ได้สามเดือนได้เจ๊แดงใส่นี่นี่นี่ ทาเยอะเกิน ใส่ได้สามเดือนเลยค่ะ ใส่ได้สามเดือนเลย ใช้ได้สามเดือนมือเจ๊แดงก็ดำดำในจอตัวจริงก็บ่ดำปานนี้ดอกมันหรือสิดำกว่านี้ ฮะสิบสองออยพัดแคลเซียมก็มาแล้วค่ะแคลเซียมอยู่ไสอันนี้ยากระเพาะเจ๊แดงดอก ยากระเพาะที่หมอโรงพยาบาลให้มานะ เออ แพงค่ะไปหาหมอโรงพยาบาลมื้อนั้นแปดพันยากระเพาะมาสามอย่างแล้วก็ นั่นเนาะพ่อ เจ๊แดงก็เลยมาหาซื้ออยู่ร้าน ห้าร้อยห้าสิบค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาถามอยู่ว่า ยาน่ะห้าร้อยห้าสิบเนาะ ก็เคลือบแผลในกระเพาะอาหารเอาโฆษณาให้เพิ่น <laughs> เอาให้ทานกันไปล่ะเป็นวิทยาทานเนี่ย ดีเจ๊แดงก็กินมาหกเจ็ดขวดแล้วเนี่ยค่ะเนาะ ขวดละห้าร้อยห้าสิบถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้าไปหาหมอคลินิกก็จะแพงนะคะมื้อนั้นไปแปดพันหาหมอใหญ่ โรงพยาบาลใหญ่ๆเพิ่นน่ะเพิ่นให้มา จะไปซื้อเอาเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องไปตรวจซะก่อนนะว่าท่านเป็นอะไรค่อยมาซื้อยากินต้องตรวจกับหมอให้แน่นอนซะก่อน ของขวัญปีใหม่เอาหยังน้อให้ท่านผู้ชมเนาะ ของขวัญปีใหม่ต้องมีของแถมแน่นอนเลยใครสั่งวันปีใหม่เนาะค่ะเนาะ ใครสั่งวันปีใหม่น่าจะมีของขวัญให้ เล็กๆน้อยๆนะคะ เอา เดือนเดือนมกราก็สิขึ้นราคาเป็นพันสามประมาณนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็เร่งรีบซื้อเร็วไวเนาะ พันสามเนาะ เจ๊แดงถ้าขอก็สิ สิเจรจากับเพิ่นขอลดลงมาอีกค่ะ ยินว่าเพิ่นขอขึ้นราคาเนาะค่ะเนาะ ขึ้นราคาในช่วง ในช่วงเศรษฐกิจเพราะว่าพยุงราคาต้นทุนมานานแล้วเพิ่นว่านั่น ขอขึ้นราคาแหน่เด้อเจ๊แดงเพิ่นว่านะ เจ๊แดงก็ จำใจละเอ้าเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปเงินมันเปลี่ยนไปก็ ลดมาหลายปีแล้วนะลดต้นทุนลดราคามาหลายปีแล้ว ก็อยากให้ท่านผู้ชมใช้ของดี สินค้าคุณภาพ เทียบราคาหลักหมื่นแต่ขายในราคาหลักพันเนาะเนาะ หาบ่มีอีกแล้วนะ เนาะ หาไม่มีอีกแล้วค่ะเป็นสินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อ จากโรงงานแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ตาม จะไปตามตัวแทนจำหน่ายส่วนมากสิร้านสปา ร้านเสริมสวยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอา ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ